พร้อมเดินทางครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เวลา 6:50 น.ครับ พี่ลงน่าจะ ออกจากอุดร ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งละทริปวันนี้เป็นทริปแรกครับผมที่จะพา CRF 300L ครับ ไปออกทริปกับรุ่นพี่ครับ พี่ลงครับผม ตอนนี้ขับ GS 1200มาครับผม ผม 300L ครับ <laughs> เป็นทริปแรกครับของ CRF 300L ครับ ที่จะออกทริปกับรุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ ตอนนี้ผมก็กำลังจะออก ก็น่าจะ 6:50 พอดีครับ ที่จะออก พร้อมเดินทางครับ เป็นทริปแรก จุดแรกจะไปชมทะเลหมอกครับ วันก่อนผมไปสำรวจเส้นทางดูละ สวยครับสวยครับ มุมนี้เป็นมุม อีมูวัด ม่วงไข่ครับอำเภอภูเรือครับผม มุมนี้ก็เลยอยากจะพาพี่ลงไปครับ แล้วก็ อยากจะไปถ่ายรูป รถของพี่ลงครับสวยๆกับวิวทะเลหมอก เป็นมุมลับครับมุมลับ ถนนก็ดีครับ เพราะว่าทำคอนกรีตเพิ่งเสร็จครับผม แต่ก่อนไปยากมากครับ ถ้าไม่ทำคอนกรีตนี่คือชัน แล้วก็เป็นทางดิน หน้าฝนนี่ไม่ต้องสืบครับ ลำบากจริงๆครับ แต่ตอนนี้คอนกรีตเพิ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆครับ แต่วิวสวยมากครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับผม แต่ผมต้องไปเจอพี่ลง ผมต้องผ่านตรงเมืองเลยไปก่อนครับ ตอนนี้ผมอยู่เชียงคาน เดี๋ยวไปกันครับ หมอกครับหมอก ตอนนี้มาถึงบ้าน โนนสมบูรณ์ครับผม ตอนนี้พี่ลงมาแล้วครับผม พี่ลงมาแล้วเฮ้ย พี่ลงมาแล้วครับผม พี่ลงมาแล้วครับ โอ้หมอกมา วันนี้เห็นทะเลหมอกแน่นอนครับ วันนี้เห็นทะเลหมอกแน่นอนทักทายกันก่อนครับ ก่อนจะไปครับ ก็ห่างจากนี่ก็น่าจะประมาณ ไปถึงหมู่บ้าน5 กิโลครับ เข้าไปอีกก็1 กิโลครับ เป็นทางถนนคอนกรีตครับ ถ้าใครมาถึงก็ มาแวะที่ร้านค้านี่ก่อนครับผมแวะกินน้ำก่อนสวัสดีครับพี่ลง โอ้ย หมอกรับรองเห็นทะเลหมอกแน่นอนพี่เพราะว่า
เมื่อกี้พี่ช้าจอดถ่ายหมอกไอ้ตรงจุดจอดชมวิวอ่ะ
รอ
เออ
โอ้โห
ก็เลย จอดชมหมอก
นี่
อันนี้เลี้ยวซ้ายนี่เหรอ
เป็นไงรถผมสีแจ่มป่ะ
แจมเดี๋ยวไปจอดตรงนั้นแล้วก็เราก็ดูอีกทีนึง
โอเคไปเดี๋ยวตาม
อันนี้เลี้ยวซ้ายเหรอ
ไม่นู่นไปนู่น
เอากลับรถยากดิ
โอ้ยระดับฝีมือแล้วพี่ไอ
ดูรถไปหลับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนนำพี่ลงไปครับ ถ้าเรามาจากทางภูเรือครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายครับนี่ครับ ไปวัด ป่า ม่วงไข่ครับแล้วก็บ้าน โคผง2 กิโลครับวัดม่วงไข่5 กิโลครับผม เราก็เลยทางเข้าหน้าวัดไปประมาณ1 กิโลครับ ก็จะถึงจุดชมวิวครับผมจุดชมวิว แนะนำเลยครับผมถ้าใครได้มาเที่ยวภูเรือครับแนะนำมุมนี้ครับสวยแน่นอนครับผม วันนี้ผมจะพาพี่ลงไปลุยครับ น่าจะเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ฝนตกครับผมเมื่อวานนี้น่าจะฝนตกหนัก สวัสดีครับ นี่ครับถึงแยกนี้ก็เลี้ยวขวาไปวัดป่าม่วงไข่ครับผมก็ แล้วเราก็ตรงมาครับเราไม่เลี้ยวขวาครับเราจะไปชมวิวครับ ก็จะผ่านหมู่บ้านก็มีน้องหมาครับ พอนานๆจะมีรถสวนมาครับน้องหมาก็เลยจะไม่หลบ นี่ครับสุดทางดำก็จะเป็นคอนกรีตครับคอนกรีตครับ นี่ครับทุ่งนาตอนนี้ดำนาเสร็จแล้วครับแปลงนี้โอ้สวยมากครับสวยมาก กำลังดำนาเสร็จแล้ว บางแปลงก็ยังไม่ดำครับยังไม่ไถครับ เราก็ขับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ขับมาเรื่อยๆครับนี่ ถึงตรงนี้ครับผม ห่างจากหมู่บ้านประมาณ200 เมตรครับแล้วก็เลี้ยวขวาตามคอนกรีตใหม่ครับ คอนกรีตใหม่ครับนี่เพิ่งสร้างเสร็จร้อนๆใหม่ๆออกจากเตาครับ เราขับตรงไปเลยครับผมขึ้นเนินไปเรื่อยครับ เนินมาเรื่อยๆครับผมแต่เป็นคอนกรีตครับสมัยก่อนนี้ลำบากมากครับ แต่พอเป็นคอนกรีตปั๊บง่ายทันทีครับทุกอย่างง่ายครับ สวัสดีครับ ไอ้จุดชมวิวแรกครับตอนนี้ ตอนนี้หมอกบังไปหมดเลยครับ โอ้จุดชมวิวแรกครับ หมอกน่าจะหนาครับแต่ไม่เป็นไรครับ ขึ้นไปอีกครับ ยังไม่ถึง ชันมากครับชันมาก ไอ้ จุดชมวิวสองหมอกขึ้นมาไหลแล้ว ไหลมาแล้วครับหมอก โอ้ยหมอกมาแล้ว นี่หมอกไหลมาแล้วครับหมอกไหลมา หมอกกำลังไหลมาครับสวยมากนี่ มุมนี้สวยจริงครับมุมนี้ นี่ หมอกไหลมาแล้วครับเห็นต้นไม้นั้นไหมครับโดดเดี่ยวเดียวดายครับผม แต่ต่อไปจะไม่โดดเดี่ยวครับจะมีคนแวะมาเวียนมาหาแน่นอนครับมุมนี้ผมบอกว่าสวยมากครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปมุมสุดก่อน ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่สูงกว่าไอหมอกนะครับ ยังไม่สุดครับเราจะไปสุดตรงนู้นครับผม สวยมากครับสวยมาก โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม มาถึงแล้วครับผมมุมลับครับแต่ไม่ลับครับผม ดูหมอกครับดูหมอกสก่อน นี่ครับผม พี่ลงครับผมประเดิมคล่อมรถผมแล้วครับ
ต่อครับ
CRF ครับไฟเป็นไงพี่สว่างไสว นี่ตบไฟสูงเลยสิพี่ตบไฟสูงหน่อยซ้ายมือพี่ซ้ายมือ ไอ้ยะไอ้ยังรอยังรอ นี่ฟังเสียงซะก่อน
เกียร์มันหนักเนี่ย ทางเสือนี้ตรงนี้จุดสูงสุดหรือยัง สูงสุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าวิวไม่บังนี่จะเห็นเมืองเลยอะไรเต็มเลยครับ เห็นเขื่อนห้วยกระทิงเห็นแม่น้ำเขื่อนห้วยกระทิงอันนั้นก็เป็นเห็น
ต้องมาหน้าร้อนอีกทีหนึ่ง
เชียงคาน มันก็จะเห็นเชียงคานแล้วก็เห็นภูหวดแล้วก็
มาได้ทุกนาพี่ผมว่า
เห็นภูบ่อบิดด้วยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ
ภูบ่อบิดโอ้โหไกลนะอยู่ในเมืองเลย
เห็นนะครับ เนี่ยสูงกว่าภูบ่อบิด
แปลว่
ใช่ไหม
อีกนะครับ
ามองเห็นไกล
นั่นแหละ
นี่คนนี้
<laughs>
คนท้องถิ่นไกด์ประจำ
ใช่ครับ
ที่นี่
เราอยู่ที่เนี่ยสูงกว่าภูบิดอีกนะครับเนี่ย
เหรอ
ใช่ครับมองเห็นภูบิดเลย
ไอ้ยะ
เดี๋ยวนะตอนนี้ความสูงเท่าไหร่ผมดูก่อนพี่ลง
ตอนนี้วัดความสูงได้
ได้สิ922 เมตรครับเดี๋ยว
นั่นนะ
เกือบกิโล
สูงมากเลย เป็นไงถูกอกถูกใจไหมพี่
ถูกใจ
บอกแล้วให้มาให้มา
น้องเขาชวนมาเราก็เอ๊ะจะมีอีกอยู่เหรอเขาบอกมีพี่มาเลย กลับมาปูนอนเลยนะเนี่ย <laughs> เออปูกลับปูนอนแบบ
กาวเสียบปูนอนพี่ลง
นอนได้ครับแถวนี้ก็ปูนอนได้นะ
เออ
ขอที่เขาไม่
เดี๋ยวเราจะย้ายมุมเนาะพี่ลงเนาะไปมุมต้นไม้เนาะ เพราะว่า
โอ้ ตอนนี้หน้าหมอกน่าจะท่วมแล้วนะนี่
ใช่พบน้อยเดี๋ยวมันก็พัดไปที่ลมพัดไปเหมือนลมพัด
ต้นไม้ต้นนั้นเลยใช่ไหมนั่น
ใช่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 มีอยู่ซ้ายมือที่เรามองเห็นอะเป็นไงพี่ตื่นเต้นเปล่ามาเห็นหมอ
อ๋อ สุดยอด
โอ้โหคุ้มไหม
หมอกเต็มมากเลย
เต็มถ้าไม่เห็นเนาะมันจะเห็นวิวเมืองเลยเนาะเจ้าถิ่นเขาบอก
ตอนนี้เห็นเป็นขาวอย่างเดียว
ขาวอย่างเดียวเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาใหม่
น่ะตรงนู้นน่ะเห็นไหมหมอกกำลังพัดกำลังขี่สวยเลย
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมจะขี่ตามหลังพี่ลง จอดตรงต้นไม้นะพี่นะ หมอกกำลังขึ้นมาเลยพี่ โอ้สวยมาก โอ้โหหมอก เหมือนฝั่งนี้ไม่มีหมอกครับ ฝั่งนี้มีหมอกหนาครับ แบ่งถนนเป็นสองฝั่ง ถนนแบ่งเป็นสองฝั่งนี่ครับเราจะจอดต้นไม้นี่ครับ โอ้โหมุมนี้สวยมาก โอ้มุมนี้สวยจริง เราจะจอดต้นไม้ตรงนี้ครับ
มองไม่เห็นเลย <laughs> มองไม่เห็นทาง
โอ้หมอกหนามากพี่
มองไม่เห็นทาง
สุดยอดเลยหมอก เดี๋ยวไปถ่ายรูปต้นไม้ก่อน ชมวิวตรงวัด ม่วงไข่ ม่วงไข่ โอ้ขี่เข้าไปในหมอกเลย หน้าเย็นมาก ข้างหน้ามองไม่เห็นเลยนะพี่ลงระวังรถด้วย มันมืดมากมองไม่เห็นเลย สุดยอดสุดยอดพี่ เนินนี้ชันมากแต่มองไม่เห็นครับหมอกหนามาก โอ้หมอกหนาจริง ชันมากชันมาก ตอนนี้เวลา 9:22 ครับหมอกหนามากครับหมู่บ้านครับ โอ้โหต้องจอดครับกลางทุ่งนาเลยนะครับเนี่ยหมอกหนามาก โอ้โห พี่ลองโซฟี่มาหน่อย นี่ ได้ไหม
ได้
โหหมอกหนามากโอเคครับ นี่ครับ เมื่อกี้เราขึ้นไปนะครับ หมอกหนาเมื่อกี้เราอยู่ บนหมอกใช่ไหมครับตอนนี้เราลงมาข้างล่างหมู่บ้านก็จะมีหมอกหนาอย่างนี้ครับ ขับเข้าไป200 เมตรก็เป็นหมู่บ้านแล้วครับตอนนี้หมอกหนามาก โอ้โห สวยมากเลยครับเดี๋ยวหมู่บ้านนี้ระดับความสูงเท่าไหร่ ที่หมู่บ้านระดับความสูง759ครับ ตรงนี้ ด้านบนประมาณ900กว่าเมตรครับ เป็นไงพี่ลงสุดยอดเปล่า
ยอด
เฮ้ยแจ่มเลย ตอนนี้กำลังจะขี่เข้าหมู่บ้านครับหมอกหนามาก ต้องขับด้วยความระมัดระวังครับ ตอนนี้ 9:30 นะครับเนี่ย หมอกยังหนา หมอกหนามาก โอ้หมู่บ้านนะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ หมอกหนามาก เลี้ยวซ้ายครับพี่ลงเลี้ยวซ้าย เราจะไปวัดป่าม่วงไข่ก่อนครับผม พี่ลงตรงเข้าไปเลย สวัสดีครับคุณแม่ ไอ้ขับตรงเข้าไปได้ใช่ไหมครับจุดชมวิวอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณมากครับ เดี๋ยวต้องเกียร์หนึ่งก่อนครับ <laughs> มั่นใจกว่า อู้ชันจริง โอ้ขึ้นมาก็มีหมอกด้วย โอ้ลื่นนิดนึงครับตรงนี้ต้องระวังครับ ตรงนี้ลื่นนิดนึง พอดีมีหินแล้วก็มีทรายแล้วก็มีใบไม้ครับ ต้องขับด้วยความระมัดระวังครับ ขึ้นมาถึงองค์พระแล้วครับ เราจะจอดตรงนี้ครับ ถึงแล้วพี่ เป็นไงพี่เสียวไหมเมื่อกี้
เดี๋ยว ชันอยู่
<laughs> ถือว่าฝีมือแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ถ้ากำลังรถมันส่งได้ก็โอเค
ใช่ใช่ครับดีมันเป็นปูนไงมันก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ใช่เมื่อกี้กำลังรถมันส่งได้
เป็นไงพี่หม
โอ้สวยสวย
อกเต็มเลยใช่ไหม องค์พระสวยมากเลย ตอนนี้พี่ลงกำลังขี่ลง ทางชันเลยครับตอนนี้ ลงมาถึงข้างล่างแล้วครับ ตอนนี้ครับตอนนี้ก็จะแยกย้ายกลับบ้านแล้วครับทริปนี้ทริปชมหมอก นี่ครับ
แต่ดูฝนนะครับ
ดูฝนเรดาร์ มาต้อนรับพี่ลงละ
เห็นไหมนี่
เห็นครับเห็นผมเห็นละเจ้าจะได้เปียก
เนี่ยเมืองเลยถึงหนองบัว
โห
เหลืองกับแดง
ไม่น่าเลยพี่เรา
เดี๋ยวต้องไปจอดพักที
ใช่วังสะพุงอ่ะ
่วังสะพุง แถวนี้ก็วังสะพุงนะเนี่ย
ตอนนี้วังสะพุงกำลังตกมั้งพี่ ทริปนี้เป็นไงพี่
โอ้สุดยอด
ได้หมอกสมใจไหม
เกินคาด
ไอ้
เกินคาด
เกินคาด เป็นไงรถน้องแจมวาว
เกินคาด สุดยอด
นี่ แรงปื๊ดแรงปื๊ดเลยใช่ไหมเนี่ย
รอกันนำเด้อ
ไอ
เห็น 300นี่ไม่ใช่ว่าขี่ช้าเด้อ
้ โอ้ยผมวิ่งแค่60เองพี่ก็พูดไปไล่
ตาม ไม่ทันเด้อ 60ทำไมผมขี่ไป120ยังไม่ทันวะ
เอาเจ้า มาทีหลังเนาะก็ธรรมดาละเนาะ โอเคครับผมทริปนี้ไงขอบคุณพี่ลงมากแล้วครับ
ขอบคุณต่อครับที่พาไปทางหมอกสุดยอดจริงๆ
ครับผม ต้องขอขอบคุณพี่ลงครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับผมบำรุงดีเซล
เดี๋ยวท
วันนี้เอาอะไรมาเอา
ริปหน้าใส่เสื้อบำรุง
วันนี้เอาอะไรให้อะ
เสื้
เสื้อ2ตัวครับผม
อบำรุง
ผมบอกเลยเสื้อบำรุงใส่แล้วผู้สาวมองอะไรประมาณ
<laughs> มองว่าผู้ใดวะ
<laughs> เขามองว่าผู้ใด โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับน่านวันไหนพี่บอกเลย
ถ้าต่อว่า ก็ต้องเป็นเดือนต้นเดือนหน้า
ต้นเดือนหน้าที่ไหนชัวร์เปล่าเนี่ยพี่
ใช่ไหมถ้าเพราะว่าปลายเดือนต่อจะไปเชียงราย
เขาว่าผมติดธุรภารกิจเยอะครับผม
พาสาวไปเชียงราย
เอ้ย โอเคครับ
แอบดูอยู่